ทุ่งคา คาเฟ่ค่ะ
Oh, light me up with a bright smile on now.
เอ้า
Leave me in the dark, don't won't get lost now. To the moonlight, I see you are real right now. You look into my eyes and felt a feeling that nothing got a dream like a slim night. Hey, come on closer now, I'm waiting for you. But don't hurry, oh slowly, oh yeah.
เนาะ ครับผม เอาเนี้ยค่ะ
The
ปลาทรายทอด
ปลาใส่ทอดขมิ้น
ขมิ้นค่ะ
into my eyes
ไอ้ต้มส้มภูเก็ตนี่มันเป็นอะไร
ก็ใส่ผักบุ้งหรือว่าสับปะรดหลายอย่าง
My best.
อืม
แล้วอะไรที่เขาแบบสั่งกันบ่อยๆ หรือว่าจานเด็ดอะไร
อ๋อ recommend หลักๆก็อยู่ในแผ่นนี้ครับตรงเนี้ยใช่ใช่อันนี้เป็นชื่อ
อ๋อถ้าอยู่แผ่นนี้ใช่ไหมคะโอเค
อยู่ในแผ่นนี้
อ๋อแต่เรา
อ๋อ ไอ้ต้มโกโลโกโสมันเป็น
อันนี้เป็นต้มยำซีฟู้ดครับเป็นต้มกะทิ
ชื่อ เออต้มยำตัว
คล้ายๆต้มข่า
เออชื่อนะ
เดี๋ยวพาไปชมทั่วๆของร้าน ทุ่งคา คาเฟ่ โซนนี้นะมีคนบอกว่าอาจจะไม่ popular มาก แต่ สงบแล้วก็สวยงามดีนะจ๊ะ ส่วน โซนที่คนนิยมมาเดินเล่น ถ่ายรูปก็จะเป็นโซนนี้เดี๋ยวเราเดินลงไปให้ดูนะ ก็เป็น ร้านอาหารเก่าแก่อยู่บนเขาลัง ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะที่ คนส่วนใหญ่เนี่ยก็ยังมาเที่ยวอยู่ แล้วก็มีอาหารให้กินหลากหลาย เป็นอาหารที่แบบ ใต้ๆอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็มี แล้วก็ยัง สามารถชมวิว เมืองภูเก็ตได้ทั้งเมือง เห็นทะเลบ้างเล็กน้อย เห็นเกาะเล็กเกาะน้อยบ้าง พอให้เห็นได้ ชื่นใจจ้ะ ฮัลโหล สวัสดีภูเก็ต จากเขารังจ้ะ ทุ่งคาคาเฟ่ วันนี้DJ PThip พามาชมวิวอากาศดีๆ ไม่มีฝนเลย ก็ถือว่าโอเคนะ แดดก็ถ่ายรูปพอได้ แล้วก็สบายๆ ไม่ร้อนมาก แต่ว่าตอนนี้ขอเข้าไปทานอาหารกันนะ เพราะว่าอาหารที่สั่งไปน่าจะได้แล้ว ไปดูว่าเราทานอะไรกันบ้าง อันนี้คืออะไรอะ
ไตปลา
ไตปลา กุ้ง ปลาทราย รสชาติเป็นไงคะเฉยๆ ไม่ค่อยเผ็ด ดูแล้วนะ ไม่ค่อยเผ็ด ดูหน้าแล้วไม่น่าเผ็ด เจาะให้ดู
คลุกคลักคลุกคลัก ใช้ได้ อุ้ยมีถั่วงอกเม็ดโตด้วยหัวโต
เออเขาเรียกอะไรนั่นถั่วงอกหัวโตนี่อันนี้ชอบกินถั่วงอก signature อร่อยไหม
อร่อย มันก็อร่อยอยู่นะ
แต่อ้วนใช่ไหม
โอ้โหแค่บอกว่าทอดมันก็อันนี้แล้ว
ไอ้น้ำจิ้มนี่คือเปรี้ยวๆหรือว่าหวานหวาน
แป้ง มันหวาน อร่อยแป้งกล้วย
น้ำมัน น้ำตาล ครบ
อร่อยอร่อย อร่อย ชิมเลย
เดี๋ยวสิถ่ายพวกน้องก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะถึงข่าว
เอา
DJ PThip รับประทาน
กัดให้ดู
ร้อนไหมข้างในพี่ว่าร้อน
อืม ร้อนแต่อร่อย
แม่ มันคือกล้วยแบบ
กล้วยหอม
กล้วยหอมมาเนี่ย
มีกล้วยหอมมีกล้วยไข่มีกล้วยไข่ด้วย
ว่ากล้วยหอมเหรอ
กล้วยหอม อร่อย
Oh, light me up with a bright smile on now. Leave me in the dark, don't won't get lost now. To the moonlight, eyes you are real right now.